ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Resident Evil สี่ Remake นะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามในช่อง TikTok นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปแยกนะครับบน YouTube ที่จะเล่นแบบค่อนข้างจริงจังนะครับ ไม่ปั่นไม่เปลี่ยนม็อดบ่อยนะครับ ใน TikTok นี่คือเราปั่นเราเล่นกันมากพอแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องแบบจริงจังนะครับ เดี๋ยวผมจะรีรันให้อีกรอบนะฮะเล่นบ่อยมากเกมนี้นะครับ ซึ่งจะอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังนะครับผมแล้วก็ไม่ลงม็อดอะไรที่มันเยอะแยะ แล้วก็ เล่นแบบว่า ปรับภาพที่มันสวยขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากดูภาพสวยขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติดตามใน YouTube นี้ได้นะครับ เมื่อกี้อัดไปแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อัดหรอก นะครับลืม เล่นไปสักพักแล้วแหม เล่นอีกรอบอีกแล้วนะครับ เล่นหลายรอบเหลือเกินเกมนี้ คอนเทนต์เยอะจัด อันนี้ก็จะเป็นม็อดทั่วไปนะครับไม่หวือหวานะครับไม่ลงม็อดแบบว่าหวือหวานะฮะ เอาสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะอ่านอยากจะดูเนื้อเรื่องจริงนะครับ แล้วเวลาที่ผมไม่ได้ stream เนี่ยนะครับมันสามารถ ปรับภาพได้สูงมากขึ้นด้วยเออจะได้ดูภาพสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ นะ สำหรับน้องบางคนก็แบบ อาจจะยังไม่เคยดูอะไรเงี้ยนะครับก็เลย เดี๋ยวมาอัดให้ดูกันย้อนหลังนะ ลองดูเนื้อเรื่องจริงๆจังๆอะฮะไม่ต้องปั่นแบบใน TikTok อะ ผมว่าเกมมันก็ดีนะ ดีจัดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ลงม็อดนะผมก็ลงม็อดให้แบบว่าเออมีสีสันนิดนึง นะครับ จะได้รู้สึกแปลกใหม่
Parece que me toca bailar, hermano.
ดูเหมือนจะถึงตาฉันแล้วนะ ไอ้คนนี้มันเหมือนศพเหมือนไอ้นี่เลยฮะเหมือนอีธานเลย หน้าตา อีธานภาคเจ็ดอะ นี่ลูอิสโดนจับขังอยู่นะครับ เอ๋ย เขารู้อยู่แล้วนะว่าจะมีคนมาช่วยนะครับ
That's no way to finish a dance.
นั่นเรียกว่าท่าจบงั้นเหรอ แม่ เออผมก็ลงม็อดให้อยู่ไม่ใช่ว่าเล่นแบบไม่ลงม็อดเลยเออ แล้วผมโคตรชอบเอดาตอนใส่แว่นเลย
Your favorite, I believe.
ของชอบนายใช่ปะ
Excellent timing, Ada.
คุณไม่ได้จังหวะพอดีเลยอะเอ ดา
You know how I feel about being tied up.
รู้ว่าการโดนจับขังเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
And yes,
และใช่
Many thanks.
ต้องขอบคุณจริงเลยนะ
You see, those annoying monks took everything from me.
เห็นใช่ไหมว่า พวกนักบวชมันเอาของ ผมไปหมดเลยอะ
Including the amber?
อำพันด้วยอ่ะ
<laughs>
โอ้ไม่
Cleverly hidden just before they grabbed me.
ผมซ่อนไว้อย่าง ดีเลย ก่อนที่มันจะจะจับผมมาอุลิ้นพันกัน
Well, then lead the way.
งั้นก็ดีนำไปเลย
My pleasure.
ด้วยความยินดีครับ
And here we go.
ขออภัยนะอาจจะมีลิ้นพันกันบ้างนะครับ
This way.
เพิ่งตื่น
Is it close?
นะ โอเคนะ
Not exactly,
อันนี้เห็นปะ
but it's safe.
อัดคลิปนะไม่ได้ ไลฟ์สดนะมัน
No amber, no deal.
ก็ภาพมันก็จะดี ขึ้น
You know the terms.
ภาพมันก็จะสวย ขึ้นนะครับ
We're good, we're good.
ในไลฟ์สดภาพ มันแตก
What do you want with it anyway?
นะ ดูใน ดูในดูใน
I don't know.
YouTube ดีกว่า โอ้โหลิ้น ไม่ไหวเลยเนี่ย กินน้ำแป๊บนึงอะ <laughs> ลิ้นพันกันจริงนะ <coughs> โอเค <coughs> น่าจะพร้อมแล้วนะเนี่ยปรับภาพได้สูงมากขึ้นนะ จะได้แบบว่าเออพี่ทำไมที่ stream ใน TikTok มันภาพกากจังนะพอมาเล่นในนี้ก็เออภาพสวย
We've got company. They're looking for us.
มีปัญหา แล้ว
But we're taking the high road. Got it?
เราต้องขึ้นที่สูง
Understood.
เข้าใจแล้วครับ <coughs> กำลังพาตัวไปนะครับ ไปออมพันเอดาต้องปกป้องลูอิสไปด้วยนะ
Up you go, Luis.
ขึ้นไปก่อนเลยลูอิส
Arriba y listo.
พุ่งขึ้นไปเลยอ้าวส่วนนี้ก็จะเป็นปีศาจที่คอยตามเราตลอดเกมนะ ที่ในเรื่องเล ออนเนี่ย
Fetch the amber.
เราไม่เจอ
Meet up later.
ไปเอาพันมา
No! Sorry, what kind of a man leaves a lady?
โทษทีนะ ลูกผู้ชายแบบผมเนี่ยไม่ไปก่อนหรอก โอ๊ย <laughs> จะดึงไปแล้ว
Then we meet at the church.
งั้นไปเจอกันที่ โบสถ์
Let's not make it a funeral, eh?
อย่าให้กลายเป็นงานศพล่ะ โอเคปะในเรื่องลีออนไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันมาตามเอดานั่นเองฮะเอาแล้วผมโชว์เทพ อือหือ อื้อหือ ชีวิตจริงน่าทำอย่างนี้ได้ยาก <laughs> แต่ก็ยังว่าภาค original มันวือหวากว่านี้อีก <laughs> อันนี้ถือว่า soft ๆแล้วเนี่ยเออ คือเล่นแบบไม่ไลฟ์สดแม่งโคตรลื่นเลยว่ะภาพ อันนี้ติดเชื้อแล้วนะ โดนสะเก็ดมานิดนึง มาดิครับ มาดิครับ ของเราอัพเต็ม ของเราอัพเต็มแล้ว ของเราอะ
My eyes. What's
ตาฉันอะไรกันเนี่ย เอาละครับภาพหลอน อันนี้เป็นอาการจากการที่เอดาติดเชื้อนะครับ โดนสะเก็ดไปนิดนึงติดเชื้อเลย ตุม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 ตัวไหนเอ่ย โอ้โหอย่างเยอะ อะไรเนี่ย ตัวนี้ปะเออ นี่ไง เออ จบโคตรไว เรียบร้อย หายไปแล้วครับ โห พี่ไม่สนุกเลยอ่ะ โห ปืนอัพเต็มแต่แรก อันนี้โหมดเดนตายอะ ผมก็ต้องแบบว่าพร้อมประมาณหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าดูเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าดูเนื้อเรื่อง
Stay gone.
แล้วมันก็หายไป ภาพหลอนหายไปครับ เพราะเรายิงตัวต้นเชื้อมันไปนะครับ ภาพหลอนก็เลยหายไป หายไปชั่วคราวครับ เดี๋ยวมันก็ตามเรามาเหมือนเดิมนะ ส่วนในเรื่องเอดา เอ้ยไม่ใช่ดิ ส่วนในเรื่องลีออนเนี่ยนะครับ ผมจะลงสลับกัน โอเคปะเออ เราจะได้เห็นเส้นทางที่แบบว่าเดินไปเป็นเส้นขนานนะครับ จะได้เห็นว่าเออลีออนทำอะไรอยู่ แล้วตอนที่เอดาทำลีออนไปอยู่ไหน ตอนที่ลีออนเล่นอยู่ตรงนี้ เอดาไปอยู่ตรงไหนนะครับ เส้นเรื่องมันจะขนานกันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ลีออนจะมาที่หมู่บ้านนะครับ นะ เหตุการณ์เกิด เกิดก่อนนะครับ เอดามาก่อน โอเค ครบแล้วมั้ง ไปครับ ลุยครับ
Control, come in.
เลขศูนย์
Luis hid the amber, but I've sent him to retrieve it.
ตอบด้วย ลุยซ่อนลำพันเอาไว้ แต่ฉันจะไปเอามา
Control, do you copy?
ศูนย์ได้ยินไหมได้ยิน
Go on.
ว่าต่อไป และนี่ก็คือ
We ran into some unexpected trouble.
ตัวละครใหม่นะครับ
And? What will you do about it?
แล้วไงล่ะ จะไปหายังไง
Luis is already en route to the church.
ลุยส์กำลังเดินทางไปรอที่โบสถ์
I'm tracking him every step of the way.
จะได้คอยตามเขาไม่ให้พ้นสายตา ดีมาก
Then I suggest you hurry.
งั้นก็รีบหน่อยนะ
Copy.
ทราบแล้ว
Just need to confirm my route first.
แค่อยากจะยืนยันเส้น ทาง
Heading out to get a visual of the area.
นี่มีอุปกรณ์ไฮเทคนะ อ่านไม่ทันเมื่อกี้อ่านไม่ทัน <coughs> เวสเกอร์นะ ตัวละครใหม่นะครับ ใหม่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ จริงๆมันเก่าแล้วล่ะนะครับ
That's where I need to go.
Stick to the high ground.
อยู่ที่สูงไว้ จะรู้วิธีอยู่แล้ว แม่มีการสอนเรา
Don't forget your mission.
สอนแค่ตอนแรกอะหลังๆก็ไม่สอนแล้วแหละ
Matters.
นะครับ เราหาทางเองหมด
This little tour up and bring it to me.
Understood. But maybe a little sight.
ทีมก็ให้ คือหลักๆเราก็คือเราต้องไปหาอัมพันธ์มาให้เวสเกอร์นี่แหละครับ เวสเกอร์เป็นคนสั่งงานเรานะครับ ทิมเขาให้ เราถึงเดินทางมาที่เกาะนี้ครับ มันเป็นเกาะนะครับ ไม่ใช่เกาะดิ เมือง เมือง แล้วเราก็ทิม เอ้า เฮ้ย ชิบหาย โถ่เอ้ย <coughs> ผมลืมไปมันกดจิกนี่หว่า ผมไปกดฟันทำไมวะ เออ มาละ
Things are heating up.
มามา มา
I'll need to disable the catapults.
ตัวตัวเปล่า พุช เออ เตะไปทีนึง เรียบร้อยครับ ขนาดเล่นซ้ำบ่อยยังมีคอนเทนต์นะครับ ยังมีคอนเทนต์ให้ดู <coughs> จะแทงดันไปกดฟัน เออ ตับเขาให้ โห ปืนอย่างแรงอะ อัพเต็มแล้วอะ เออ อันไหนวะ เฮ้ย มีของให้เก็บปะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ระเบิดเพื่อน ยิงขาและ อืม ควงสว่านเตะ มามามา พร้อมพร้อม เออ เออ โห เตะหวด โคตรชอบเลยวะ เกมการเตะหวดอะ เออ ถีบและแทงซ้ำ อือหือ คอมโบ เล่นซ้ำหลายครั้ง แต่ผมก็ยังต้องดูแมปนะครับ บางทีรายละเอียดมันก็เยอะเกินนะ แมปช่วยได้เยอะ ไปไหนเรา ลงมา เออ ทิมซ้ำ เออ ไปครับ อันนี้ทองคำแท่ง จริงๆมันจะเป็น sniper นะให้เราเก็บ แต่นี่เป็นทองคำแท่ง ทิมก็ให้ ไปครับ ลุยครับ ยิงยาวผม เรา เราเอามาทำไมวะ อ๋อ ขึ้นไปยิงเหรอ ขึ้นไปยิงดีกว่าเนาะ ลงไปเลย ขึ้นมาทำไม <coughs> เนี่ย เบิ่มเบิ่มคือลือ คือลือ เฮ้ย สอยวะ เฮ้ย ไม่เห็นคนเลยวะ ไปยิงปืนใหญ่ดีกว่า ผมยังไม่เคยใช้ปืนใหญ่ยิงเลยนะ ผมชอบวิ่งฝ่าไปก่อน โอ้ย อ้อ โอ้ย เติมยารอหนึ่ง มีของปะ ลงไม่ได้ด้วย ตำเออ เอ้ยเหมือนมีคนมาใครวะน่ะ อ้าวมีคนมาหาเราครับ เตะหวดเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ปืนเตะดิ โอ้โห ยา เฮ้ยเสียบก่อนเสียบก่อน เอ้า โหเอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ เตะหวดป้าบเขาให้โคตรเท่เลยว่ะอุ๊ยเอ้า โอ้โหนี่ขนาดเล่นบ่อย แต่ก็ยังมีคอนเทนต์ให้เล่นเสมอ อย่างชอบเลยว่ะ แม่งเล่นไม่เบื่อจริงนะครับ อ่าลูกซองไม่ต้องครับไม่ใช้อยู่แล้ว ไม่ใช้ลูกซองก็จบเกมได้ โอเคเฮ้ย ปืนใหญ่ ตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ยใครวะ ยิง ตำ
That did the trick.
<laughs> น่าจะหมดละ ถ้าเอดาพูดอย่างนี้แสดงว่าหมดแล้วครับ ตำ headshot
Lights out.
เฮ้ยล้มเป็นไรอะ เป็นไรอะ ทีมเขาให้ ล้มหมอล้มหมอ สลิงยืดอื้อหือ ทีมซ้ำ จึกเขาให้เออ กันได้ครับผม เตะหวดป้าบเขาให้ เตะหวดป้าบเขาให้ เออเออเออเป็นไร ตายเยอะจริงเลย เอ่อ โอเคลงแล้วครับ ไม่มีตัวยิงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ กันได้เอาเดียวกันได้ยิงขายิงขาและเตะหวดผมยังชอบเลยว่ะชีวิตจริงทำได้นี่น่าจะแรงมากนะครับเหงือกน่าจะแตกหมดอะ เฮ้ยล่วงเลยว่ะ ระเบิดตรงนี้แฟดโอเครู้เรื่อง ฟิสิกส์มันก็แบบว่า เยอะเกินนะบางที ฟิสิกส์แบบ ของจริงไม่น่าเป็นอย่างเงี้ย เอด้าน่าจะไม่ได้ใส่บาร์นะครับ มันเลยแบบว่า ดึงๆเฮ้ยเยอะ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  สไนด์สไนด์สไนด์ โอ้ เดี๋ยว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 ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โหกันได้ โอ้ย ตายตายอุ้ยดอกนี้ตายแน่นอน <coughs> ยาสองเลยกัน ไม่ไหวแล้ว มันทำไมวะ มันทำไมวะ ฮะ มันทำไมวะ โอ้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  เออ กันได้ เอาดิ เออ เอาดิ อุ๊ย โอ้โห ใครยิงวะ นี่ยังหมดอีกเหรอ โอ้โห จะตายตั้งแต่ต้นเกม เอา เอาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ข้ามไปก่อน ไปเอายา ไปเอายา บาบหอยเก็บยา และกินเลยครับ ไม่คราฟสิ ใช้ดิ เออ โห ระเนระนาดหมด เออ อุ๊ย อื้อหือ แม่นจังเลย อะไรวะ ฮะ ปืนใหญ่ sniper ปืนใหญ่ติด อุ๊ย ปืนใหญ่ติดคูณหก ยังไงวะ ยังไงครับ เออ เอาสิ เออ เอาให้จบ เอาให้แหลกให้เหลวไปเลยฮะ ปืนใหญ่ <laughs> ปืนใหญ่ sniper เฮ้ย อยา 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 โอ้โห มันยังไงวะ คนยิงอยู่ไหนวะ นี่เหรอ เออ โอ้ ขยันจังเลย แล้วแม่นซะด้วย เอ้า อะไรอีก นี่เหรอ โอ้โห มีทุกทิศทุกทาง ไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว เอ้ย ถังน้ำมัน อื้อหือ มันจะโดนถัง หมดยัง ยัง แต่เราก็ต้องเก็บของเนี่ย เออ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปแล้วครับ
Almost out of here.
โอ้โห นี่ขนาดด่านแบบเปิดตัวเนี่ย ไปแล้ว อืม มายืนทำหน้าคึม อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะครับ แต่เขาบอกว่ามันคือ ยู สาม อ่ะ ยู สาม ก็ ยู สาม ก็จะเซฟใหม่แล้วกันนะ จะได้ไม่ทับ นะ รอบที่สี่ ใช่ปะวะ รอบที่สาม เล่นโคตรบ่อยอะเกมนี้ นี่ขนาดเล่นมาแล้วนะ เรายังแบบมีคอนเทนต์ใหม่ๆให้เล่นตลอดนะครับ โอเค อัดอยู่นะ อัดอยู่นะ นึกว่าลืมอัดอีกรอบนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกรอบแบบ ต่ออีกนะ
So he wants me to retrieve the amber,
เอาให้จบบทสอง น่าจะได้อยู่มั้ง เขาคนนั้นต้องการให้
an object of ill omen.
ฉันส่งมอบอำพันธ์ มันคือวัตถุแห่งความ ความลับ มั้ง อ่านไม่ทัน
What terrible actions will be done in its name,
จะมี สิ่งใดเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพราะมัน
and who will pay its dark cost?
และใครจะเป็นผู้ชดใช้ในราคาที่มืดมน
Because in this world,
เพราะโลก นี้
someone always pays.
มีคนต้องชดใช้เสมอ
Best not to ask who or why.
ทางที่ดีคืออย่าได้สงสัยว่าคืออะไร
I understood that.
ฉันเข้าใจและคิดแบบนั้น มาตลอด
Made my peace with it. Until that one night in Raccoon City
จนกระทั่งคืน นั้นในเมือง Raccoon City ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
changed everything.
ทีมเขาให้ อืม ก็คือสั่งงานมาแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ ก็คือทำ ทำตามคำสั่งอย่างเดียวนะครับ สั่งให้มาเอาก็คือมาเอา และนี่คือ Separate Way นะครับ by Easy Boy นะครับ ในเรื่องอาจจะอ่านไม่ทันอะไรก็ขออภัยนะครับ ลิ้นพัน กัน
I'm heading to meet Luis at the rendezvous point now.
ฉันกำลังจะ ไปเจอลูอิสที่จุดนัดพบ อ่าเพิ่งพูดไป
I'm seeing increased movement from Los Illuminados.
เช่น พวกอิลูมินาดอสกำลังเคลื่อนไหวมามาก ขึ้น
Don't get careless.
อย่าประมาทละ
Copy. Ada out.
รับทราบเอดาเลิกกัน โอ้โห ลิ้นพันจริงนะ อันนี้ขออภัยจริงฮะ
Almost at the church.
คลิปแรก ขออภัยจริงนะ ผมไม่เคย cast เกมมาก่อนนะครับ cast แหละนะครับ แต่มันก็ไม่ได้บ่อย ยังไม่ชิน ที่เราติดต่ออยู่นี่ก็คือเวสเกอร์เนี่ย คนสั่งงานเรา ซึ่งเวสเกอร์เนี่ยเป็นใครก็ลองไปหาเล่นภาคเก่าๆดูนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะ ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ขอย้ำนะผู้เล่นหน้าใหม่ครับ ผู้เล่นหน้าเก่าอาจจะแบบ เฮ้ย ผมรู้แล้วพี่ มันคือตัวละครนะตัว เออ ขอบคุณครับ แต่ผมพูดถึงหน้าใหม่ที่ไม่รู้จักจริงๆอ่ะ เห็นปะมาเล่นเกมดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหัวร้อนเปล่าๆ พิมพ์ให้จิ้มคอเข้าไปครับ โอ้โห ฟันกล่อง ข้ามไปฝั่งนู้นและเตะหวดป้าบเขาให้แทงซ้ำ แทง เออ เกือบไปแล้ว ไอ้ระบบแทงซ้ำเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เราต้องห้ามกดชิปเว้ย เราต้องแบบว่ากดดีๆด้วย ถ้ากดไม่โดนก็ไม่แทงให้ เราเล่น safe safe หน่อยนิดนึง เล่นแบบว่า stealth บ้างอะไรบ้างนะครับ เอ้า โดดลงมาทำไม พิมพ์ให้แล้วกันนะ ไหนๆก็โดดลงมาแล้ว เสียงอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เออ เอาสิ เก็บแหวนมา เฮ้ย เสียงอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เสียงเหมือนหัววัว วัวหรือเปล่า อุ๊ย โอเค stealth ยังไม่แตกเลยนะฮะ แม่ ทำได้ดี ทำได้ดี แต่เดี๋ยวก็แตกแล้วครับ stealth เหรอ เออ stealth แหละ เฮ้ย ไปติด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  เอา เห็นปะ มันยังไงมันก็บังคับแตกอยู่แล้วครับ ตามเขาให้ เออ หัววัวเหรอ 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 เอ้า หมดโคตรไวอะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครยิงวะ แป๊บนึง เฮ้ย ใครยิงอ่ะ ด้านหลัง เฮ้ย โอ้โห เอาเอาเอาไปไหนอะลุง อยู่นี่ ขว้างมาเรากัน เอาเอาใครวะ อื้อหือ เกือบ ตามเขาให้เอาเอาเอาโอ้โหแล้วพี่แกก็มาหันอืม จับด้านหลังอ่ะยิงขายิงขาและทิ่มซ้ำเอาตายก่อนนี้ละ ยิงหนึ่งนัดสองนัดสตันและดึงสลิงเข้าไปเออ ยิงป้าหลังหักเอ้าจะลุกเอาลุกไปแล้ว ไม่เป็นไร ใช้ธนูก็ได้ตั้ม หมดแล้วครับ ธนูได้ดีนะครับแต่ว่า กระสุนหายากไปนิดนึงเราต้องคราฟกระสุน เสียดายเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลูกซองเหมือนเดิมดีกว่าเฮ้ยลุงทำอะไรอะ ทำอะไรบน นั้น
Lights out.
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เธออยู่นี่เธออยู่ไหนเธอไปทำอะไรบนนั้น บ้านนี้เข้าไม่ได้นะครับ อุ้ยยาเหลือง ห้ามพลาดห้ามพลาด แม่เราพร้อมตั้งแต่ต้นเกมนะสำหรับใครที่ เล่นใหม่นะครับได้ไปเล่นใหม่แล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไม เลือดพี่เต็มเลือดพี่เยอะจัง อันนี้ผมเล่น New Game Plus นะครับ เพื่อที่จะดึงเนื้อเรื่องนะครับเล่นเนื้อเรื่อง นะ สำหรับใครที่เพิ่งซื้อเกมมานะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับไม่ได้ง่ายแบบผม นะเพราะว่าปืนต้องอัปเกรดใหม่ นะครับแล้วก็ ต้องแบบว่า กินยาเพิ่มเลือดใหม่นะครับ
I'm seeing quite the crowd here.
ดูเหมือนชาวบ้านจะรวมตัวกันเยอะเลยนะ
Hmm. I wonder what has them so riled up.
น่าสงสัยทำไมพวกเขาถึงคลั่งขนาดนั้น
The president's daughter.
ลูกสาวประธานาธิบดี
Undoubtedly.
เพราะเด็กคนนั้นแน่นอน
Couldn't have picked a worse time.
เลือกเวลาได้แย่ที่สุดเลยนะ
Consider the village infected.
เท่ากับว่าติดเชื้อกันแล้วทั้งหมู่บ้าน
Complete local saturation.
จัดการพื้นที่ตรงนั้น
I've read the file.
ฉันอ่าน เอกสารแล้ว
I'll see what I can do.
จะลองว่าทำอะไรได้นะ จัดการพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะ บางทีซับก็ไปไวนะครับ ซับภาษาไทย มันไม่ใช่ปัญหาของคนทำซับหรอกนะ ปัญหามันอยู่ที่เกมนั่นแหละ ซับไปไว <laughs> คือภาษาอังกฤษอ่ะ มันไม่ได้ยาวเหมือนภาษาไทย มันจบไปแล้วไง มันก็เลยต้องหายไป แต่ภาษาไทยมันยาวกว่า นะครับ แต่เรากว่าเราจะอ่านจบ มันก็ไปซะแล้ว เอ้ยป้า เอ้ยอย่าพึ่งดีกว่า stealth stealth gameplay จะได้หลากหลายนะครับ ทิมเขาให้ อืม อืม ทิมแบบน้ำลายติดไมค์เลยทีเดียว นะครับ เอาเอากินอะไรเราไม่ใช่ นึกว่าเก็บของ ข้างนอกมีใครไหม
Hmm?
ปึ้มเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอะไรระเบิดเอ้าเจอได้ไงวะมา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 เอาเอาทุบอะไรไม่ต้องทุบผมมาแล้วข้างหลังนี่ไงเออสลิงเตะเลยครับผมโหหน้าอัดกำแพงไปเลยฮะแล้วยังไงฮะฟาดหวดมาถังน้ำมันครับผมประหยัดกระสุนอืมโคตรคุ้มโคตร easy เอายังไม่จบอีกเหรอใครกันลุงเขาตายกันหมดแล้วเนี่ยเออแทงซ้ำไหมไม่ต้องโอ้โหง่ายว่ะอันนี้เดนตายนะโหมดยากสุดโหมดเดนตายที่มีของเต็มแล้วมันกลายเป็น easy ไปเลยครับเออถ้าอยากใครเออถ้าใครอยากดูแบบว่าให้ผมแบบเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเล่นยากๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยว rerun ให้อีกรอบเล่นแบบร้อยรอบเลยทีเดียวสำหรับเอ่อไอ อาร์ อี สอง Remake นะครับก็ขออนุญาตบินนะครับปล่อยลอยแพเพราะว่าผมเล่นไปไกลแล้วนะแต่ลืมแต่อัดคลิปแล้วมันแบบว่าเสียงมันเบาเสียงพูดผมมันเบานะครับก็เลยขออนุญาตเทนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ไปอัดใหม่เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะยิ่ง อาร์ อี สอง Remake เนี่ยที่เป็นเกมเอ่อเนื้อเรื่องจ๋าๆอะไรเนี่ยนะครับ gameplay ไม่เน้น gameplay นะภาคสอง Remake อะมันเน้นเนื้อเรื่องนะครับ gameplay มันค่อนข้างน่าเบื่อจะให้ผมไปทนเล่นซ้ำอีกรอบนึงก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อ <laughs> เออแต่ อาร์ อี สี่ เล่นเล่นซ้ำได้นะเพราะว่ามัน gameplay มันสนุกครับเตะหวนเข้าไปเหมือนเดิมอะเตะยิงเตะนะครับเหมือน
Bring me a challenge.
original เลยยิงขาเออหลับคอพับไปเลยฮะยิงสลิงอื้อหือชีวิตจริงทำได้ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วปืนก็ใช้ได้ต่อเนื่องไม่มี cooldown เลยทีเดียวนะครับมันเป็นกระสุนอะไรวะใช้แบตเตอรี่หรือเปล่าอุปกรณ์ไฮเทคเริ่มมาอุ๊ยเอ้า
Leon.
แล้วผมใส่ mod อะไรทับไปวะโอ้ยตายแล้ว
Why am I not surprised? Hmm. So kind of you to keep our friends busy.
จริงๆที่นายช่วยถ่วงเวลาให้ชาว บ้าน
See if we can find another route to the church.
มาดูกันว่ามีทางอื่นไปโบสถ์กันอีกหรือเปล่าอือหือโคตรสวยโอ้ตายแล้วผมลืมปิด mod ทุกคน
This way looks promising.
มันเป็น mod ที่รับไม่ได้อะเอ้ยเป็นกินโหลดผีหรือวะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับไปแก้ไข mod อะไรก่อนนะครับแล้วก็มาเจอกันต่อใน part ที่สองนะครับก็สำหรับในเรื่องเอด้านี่ก็ประมาณนึงแล้วนะครับใครที่อยากให้เปลี่ยน mod ใน part ต่อไปก็บอกได้นะครับจะมีคนมาดูหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่รู้ผมเปลี่ยนหมดอะอ่ะโอเคงั้นก็ขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่ support นะครับใน TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับ ผมขอบคุณจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำคลิปแยกมาให้นะครับ หวังว่ามันจะดีพออันไหนที่ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอ่ะใจเย็นดิสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ